สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูชะเอมนะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คุณครูให้หนูล้างจานแล้วก็ถูบ้านเรียบร้อยไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะให้พวกเรานะคะทำลงในใบงานเป็นยังไงดูกันเลยค่ะ
แบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพของสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นใบงานให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานนี้ขึ้นมานะคะ เขียนว่าวันพฤหัสบดีที่ 2 กันยายน 2564 ใบงานนี้นะคะ จะให้นักเรียนวาดรูปอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้าน เช่น พวกเราใช้ไม้กวาดในการทำความสะอาดบ้าน ก็วาดรูปไม้กวาดตรงกรอบสี่เหลี่ยม และก็เขียนชื่ออุปกรณ์ว่าไม้กวาด และก็บอกวิธีการใช้งาน เช่น บอกว่าใช้กวาดทำความสะอาดบ้านแบบนี้เป็นต้นนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูรู้ว่าพวกเรายังเขียนไม่ค่อยคล่อง เพราะฉะนั้นแล้วให้พวกเรานะคะ บอกชื่ออุปกรณ์ให้ผู้ปกครอง แล้วให้ผู้ปกครองเขียนลงในกระดาษแล้วให้พวกเราลอกตามนะคะ สัปดาห์นี้พบกันแค่นี้ สัปดาห์หน้าค่อยพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ